ลุงเทียนพาเที่ยว วันนี้มาโชว์คนในบ้านติดโควิด <laughs> คนในบ้านติดโควิด มาดูพื้นที่กักตัวบนบ้าน มาดูได้นะครับ ไม่มีลับลมคมใน กักตัวบนบ้าน กักตัวบนบ้าน นู่น
พ่อถ่ายคลิปไว้อยู่ห่างสิ
แม่ก็ติด
อยู่ห่างสิ เข้าไปใกล้ๆ ขนาดนั้น
คุณลูกก็ติด
อยู่ห่างๆ เข้าไปใกล้ๆ ขนาดนั้น เข้าไปใกล้ๆ เถอะ
ถอย ถอย ถอย
ลงมาบอกให้ลง
รอดอยู่ รอดอยู่สองคน รอดอยู่สองคน <laughs> รอดไหม พานทองรอดไหม รอดเนาะ เราต้องรอดเนาะ <laughs> เราต้องรอดเนาะ